ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินี ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินีขอถวายชัยมงคล เจริญพระชนเรมปรี ทีฆายุกามหาราชินี
ขัตติยนารีศรีสง่า คู่ราชาองค์ภูมิพลทกลสมัย คือนางแก้วคู่บัลลังก์จักรีไทย คือองค์ไทยราชินีศรีแผ่นดิน เหล่าไพร่ฟ้าข้าไทยเปรียบด้วยลูก ทรงพันผูกห่วงใยไม่เคยสิ้น เสด็จเยือนทั่วแหล่งล่าเป็นอาจิน เขตคามถิ่นบารมีแม่แผ่ร่มเงา โครงการศูนย์ศิลปาชีพประทีปแก้ว งามเพลิดเพล้วยามยนคนขานเล่า กิจแห่งเบญจกัลยาณีมิดูเบา สมพงเผ่าประยูรหงส์วงเทวัน น้อมถวายบังคมบรมนาถ แทบเบื้องบาทเอกนารีศรีไอสวรรค์ ขอพระองค์ทรงสถิตนิจนิรันดร์ เกษมสันตราบจิรัตทิติการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายนันทวัฒน์เจริญวันนายอำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเมืองตรัง
ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินี